บอกว่าคุณมันแซ่บ <laughs> ความแซ่บของคุณนะ มันทำให้ใครบางคนกระวนกระวายใจได้ บอกว่าคุณแพรวพราว คุณรู้ว่าคุณควรจะต้องทำตัวยังไงให้น่าสนใจ คุณรู้ว่าคุณควรจะพูดจาอะไรทำให้คนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ คุณมันแซ่บ คุณมันคนกล้า คนคนกล้าคนเก่งนะเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะ แล้วคุณก็มั่นใจในความแซ่บของตัวเองด้วย มั่นใจในคุณงามความดี มั่นใจในความหล่อความสวยของตัวเอง ความน่ารักนะ ความดูดีความเท่ของตัวเองด้วย คุณมีความมั่นใจในตัวเองแบบนี้ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเสน่ห์ของตัวคุณเองอ่ะมันอยู่ตรงไหนนะ คุณบริหารเสน่ห์เก่ง นะ คุณอาจจะสามารถทำให้ใครบางคนคลั่งรักคุณหรือตกหลุมรักคุณแล้วก็มีความกังวลกับความสัมพันธ์ได้เลย บางครั้งบางทีคุณก็ชอบหยอดนะ <laughs> บางครั้งบางทีคุณก็ชอบหยอดนะ คุณจะเป็นคนที่แสดงออกตรงๆนะ ถ้าคุณรู้สึกดีกับใคร รู้สึกพิเศษหรืออยากจะทำความรู้จักคุณจะแสดงออกได้อย่างชัดเจน คุณมันแซบนะเออความแซบของคุณอะ ถ้าถ้าเต็มสิบคุณต้องต้องได้สักแปดนะ เผื่อไว้สองนะ เผื่อไว้สองตรงที่บางครั้งบางทีคุณมีความแบบว่าปากแจ๋วแต่จริงๆแล้วลึกๆในใจมีความประหม่ามีความกลัวมีความกังวลอยู่เหมือนกัน เออ นะ อาจจะเป็นในลักษณะนี้เนาะ